ก้อง ห้วยไร่ เปิดยอดบริจาคช่วยน้ำท่วมภาคใต้ แปดจุดแปด แสน พร้อมกระจายยอดช่วยเหลือ สาม ส่วน ออกโรงแสดงน้ำใจและช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยอีกครั้ง สำหรับนักร้องหนุ่ม ก้อง ห้วยไร่ ที่ล่าสุด วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยยอดบริจาคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมณขณะนี้ โดยทาง ก้อง ห้วยไร่ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ระบุว่า แปดแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อยหนึ่ง พี่น้องชาวไทยบรรเทาทุกข์น้ำท่วมภาคใต้ และต่อมาเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยสลิปการโอนเงินที่แบ่งเป็นสามส่วนผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุรายละเอียดผ่านทางแคปชั่นว่ากระจายเงินเป็นสามยอดหลักคือทำโรงครัวอาหารฮาลาลและนำไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค พอได้บรรเทาทุกข์สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้สงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสจากน้ำใจของพี่น้องชาวไทยส่งต่อด้วยความรักซึ่งงานนี้ก็มีทั้งเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนร่วมอนุโมทนาบุญและชื่นชมกันอย่างคับคั่ง ก้อง ห้วยไร่เป็นชื่อการแสดงของอัครเดชยอดจำปาเกิดวันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบชื่อเล่นก้อง เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำนักแสดงนักฟุตบอลชาวไทยมีผลงานเพลงชื่อดังเช่นสายว่าสิบ่ถิ่มกันคู่คอง เป็นลูกชายคนเดียวและคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องสี่คนของอุดมนางยอดจำปา ศึกษาระดับประถมที่โรงเรียนบ้านโคกสว่างและโรงเรียนบ้านหนองหางระดับมัธยมที่โรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์ ระดับอุดมศึกษาที่คณะนิติมหาวิทยาลัยรามคำแหงโดยอาศัยอยู่ที่บ้านห้วยไร่ตำบลธาตุอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครจึงนำมาตั้งเป็นชื่อในการแสดง เขาเป็นคนแต่งและร้องเพลงใสว่าสิบ่อถิ่มกันต่อมาได้พบเจ้าของค่ายซาวมีแฮงเรคคอร์ดหน้าเวทีหมอลำจึงได้ชวนมาทำเพลงเป็นอีสานพื้นบ้านโบราณจนกลายมาเป็นนักร้องเมื่อทำมิวสิกวิดีโอมียอดดูหลายล้านจนกลายเป็นเพลงดังแต่หลังจากไข่มุกเดอะวอยซ์นำมาร้องประกวดก็ทำให้เพลงนี้เป็นที่รู้จักของทุกภาคต้องการอ้างอิงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาได้ร้องเพลงคู่ครองประกอบละครเรื่องนาคีเมื่อปล่อยทาง ยูทูบ เพียงสามวันยอดวิวเกินล้านครั้งต่อมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ออกเพลงโอ้ละนอที่นอกจากก้องจะแต่งเนื้อเองร้องเองยังได้ปู่จานลองไมแรปเปอร์จากทางภาคเหนือมาร่วมร้องวันแรกที่ปล่อยมียอดวิวสองล้านครั้งและในปีเดียวกันเพลงคิดฮอดถิ่นได้เป็นเพลงรณรงค์การขับขี่รถยนต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลงานเพลงในนามวง ดี ที เค Boy Band ดี ที เค Boy Band เป็นการรวมวงเฉพาะกิจกับอุดม แต้พานิชและสิงโตนำโชคมีเพลงแรกคือลองรักและเพลงต่อมาลองรวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก้อง ห้วยไร่ได้เข้าร่วมทีมสโมสรราชประชา เอฟ ซี ทีมฟุตบอลในไทยลีกสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาได้เข้าร่วมทีมสมุทรปราการซิตี้เพื่อร่วมแข่งขันในไทยลีกสองฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงหกสิบหก เลขที่สอง